ให้อภัยกัน ในตอนนี้ ดีกว่าอโหสิกรรมให้กัน เมื่อยามตาย พระจันทร์ ยังมีข้างขึ้นข้างแรม พระอาทิตย์ยังมีมืดมิดในบางคราว นกยังมีบินสูงบินต่ำ ชีวิตคนเรา บางครั้งก็สูงส่ง บางคราวก็ตกต่ำเป็นธรรมดา จะโศกเศร้าโศกาปวดอุราไปใหญ่ให้ยาวนาน บนเส้นทางแยบยลของคนกล้า ต้องฟันฝ่าอุปสรรคและขวากหนาม เพื่อมุ่งสู่ อนาคต ที่งดงาม ต้องยืนหยัดพยายามในปัจจุบัน ในบางคราวก้าวพลาดมีบาดแผล อย่ายอมแพ้บนหนทางที่สร้างสรรค์ ใครเล่าอยู่ยืนยงคงกระพัน จงรู้ทันทุกทนในหนทาง ซึ่งแน่นอนในระหว่างเส้นทางสู้ ความทุกข์ยาก ย่อมมีอยู่ ทุกเยื้องย่าง เพียรระวังเวียนวกตกหลุมพราง เดินไปอย่างแยบยลทั้งต้นปลาย ถ้าไม่ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เพราะกลัวการล้มคว่ำขมำหงาย ก็เอาเถิด หยุดยอพอสบาย แล้วก็ตายเปล่าปลี้หนึ่งชีวิต อดีตการผ่านผันถึงวันนี้ ประสบการณ์มากมีหลายปีผ่าน เราเจ็บปวดรวดร้าวมายาวนาน เราสุขล้ำสำราญ มานานยาว เมื่อเจ็บปวดรวดร้าวทุกคราวครั้ง อย่าผิดหวัง อาวรณ์จิตร้อนหนาว เจ็บต้องจำอย่าซ้ำซาก มากเรื่องราว อย่าเจ็บปวดรวดร้าว ไม่ลดรา ในชีวิต ผิดพลาด มีบาดแผล เพื่อรู้ทันทุกแท้แก้รักษา มีบาดแผลพิษภัยแล้วใส่ยา ด้วยปล่อยวางในชีวา ทุกคราคราว เมื่อบาดเจ็บ ก็จงอ่าน อาการเจ็บ เมื่อหนาวเหน็บ ก็จงอ่าน อาการหนาว อย่าอึดอัดขัดเคืองทุกเรื่องราว อย่าให้ทุกข์ทบเท่ายืนยาวยัง เมื่อความทุกข์กระแทกกระทันรู้ทันทุกข์ อย่าขังคุก ความคิด เพราะผิดหวัง อย่าโศกเศร้าว้าเหว โซเซซัง อย่าจริงจัง กับความทุกข์ เจ้าจุกใจ ทุกเรื่องราวลีลาปัญหาชีวิต จงทำจิต มั่นคง อย่าหวั่นไหว โลกกระทำขึ้นขึ้นลงลง ไม่คงอะไร จงทำใจ เรียนโลกอย่าโศกเลย จากหนังสือ เจ็บ แต่ก็โอเค แม่รักเจ้า นี้เพียงใด ห่วงลูกยิ่งใหญ่ควรรู้ พ่อเจ้าก็รักเอ็นดู ดิ้นรนต่อสู้ อดทน หวังลูกให้อยู่เป็นสุข พ่อแม่ยอมทุกข์ไม่บ่น เมตตาพร่ำสอนอดทน เพื่อลูกเป็นคนดีแท้ อยากให้ลูกมีคุณธรรม คารวะ นอบน้อมพ่อแม่ อย่าทำดื้อดันชนะแพ้ น้ำตาพ่อแม่จะหลั่งนอง พ่อแบกไถไปนา ยามฟ้าสาง ลูกคิดสร้างแต่ชั่ว มั่วหม่นหมอง แม่รดผัก ตักน้ำ ในลำคลอง ลูกไปจองตั๋วดูหนัง แต่ยังวัน พ่อถางป่า ทำนาจนฟ้าสาง ลูกสบายอัดบุหรี่ไม่เหลียวหลัง พ่อกินข้าวกับเกลือเมื่อเที่ยงวัน ลูกสุขสันต์ข้าวมันไก่ ใจใหญ่พอ พ่อหน้าดำ คร่ำเครียดถางแต่ป่า ลูกเที่ยวบาร์ฟอโชโก้จริงหนอ แม่ห่มผ้าผืนหนึ่ง ซึ่งมอซอ ลูกแสนหล่อนุ่งมอส ยอดไปเลย พ่อตัวดำหลังคูอยู่กลางทุ่ง ลูกมัวยุ่งเที่ยวหญิง ไม่นิ่งเฉย พ่อตากแดดตากลมจนไม่สะเบย โอ้ลูกเอ๋ยเล่นไพ่ไม่แลมอง แม่ขาดเลือดแห้งขอดตรอมใจเศร้า ว่าลูกเราอนาคตหมดหวังหนอ เพราะแม่จนลูกจึงชั่ว มัวสอพลอ ทำเหล่ากอให้พินาศ ขาดคุณธรรม ขอเพียงแค่นี้ลูกเอ๋ย เกินเลยไหมที่จะสนอง ธรรมะเท่านั้นคุ้มครอง ปกป้องคนดีร่มเย็น ชีวิตควรมีหางเสือ ดังเรือที่ดีมิเว้น ลูกควรตั้งจิตบำเพ็ญ ธรรมะเป็นคุณตลอดไป โอ้ลูกเอ๋ยลูกน้อย กลอยใจแม่ แม่ดูแลปกปักเลี้ยงรักษา เฝ้าเฮกล่อม ยอมลำบาก ตรากตรำมา ยามเจ้าตื่นหรือนิทราก็อาทร พ่อของเจ้าก็เอาใจไม่น้อยกว่า เหน็ดเหนื่อยจากการงานมา อุตส่าห์ป้อน รีบชงนมต้มน้ำซ้ำอดนอน ยามเจ้าร้องออดอ้อนไม่ดูดา ลูกป่วยไข้ใจพ่อแม่แทบจะขาด ภาวนาให้แคล้วคลาด จากภัยนั้น อยากรับทุกข์ของลูกมาผูกพัน อยากกีดกั้นภัยทุกอย่างให้ห่างไกล เมื่อเติบโตให้เจ้าเข้าใจซึ้ง เราสองคนผู้ซึ่งอยู่ชิดใกล้ ถึงดุด่าว่าตีใช่อะไร ก็เพราะหวังปลูกฝังให้เจ้าได้ดี ลูกอย่าเคืองอย่าโกรธโทษผิดผิด จงพินิจด้วยปัญญาอย่าหลีกหนี พ่อแม่รักเจ้าเท่าชีวี เลี้ยงลูกมาบัดนี้เพื่ออะไร มิหวังใดจากเจ้าเท่าปลายเข็ม หวังให้เจ้าเปี่ยมเต็มทุกสมัย คุณธรรมนำร่องตลอดไป เพราะความดีจะคุ้มภัยตลอดกาล พ่อแม่ส่งเงินทองแก่ลูกใช้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย อันพ่อแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจ อันบุญทานการกุศล ควรทำเถิด เราตายเกิดชาติไหนๆไม่มองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ พ้นกระเทยใบบ้าตาหูหนวก อีกจำพวกเดินไม่รอดไปทางไหน น่าสมเพชเวทนา น่าน้อยใจ ทำบุญไว้ช่วยอุดหนุน บุญค้ำชู การเกิดแก่เจ็บตายให้สำนึก ควรระลึกเอาไว้ให้ทุกผู้ ทั้งเศรษฐียาจกทาสปราดวินยู ใครจะอยู่พ้นตายนั้นไม่มี เมื่อตายแล้วก็เวียนเกิดกำเนิดใหม่ ท่องเที่ยวไปในสงสารหมดทางหนี ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแต่ละที จะเกิดดีตายดีอยู่ที่กรรม ถ้าทำดีบุญมีกุศลช่วย เอื้ออำนวยกุศลชุกอุปถัมภ์ ผลเปรตสัตว์อสุรากุศลนำ ช่วยจุนค้ำสู่สวรรค์ขั้นนิพพาน ถ้าทำชั่วจะพาตัวไปสู่ทุกข์ เข้าบันบุกในนรกแดนสถาน ต้องทนทุกข์เวทนาสุดประมาณ ขอเชิญท่านหญิงชายสร้างความดี อันศีลทานภาวนาอุตสาห์สร้าง หมั่นปล่อยวางสังขารในทุกที่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคท่านทรงชี้ หนทางนี้ใครเดินอยู่สู่นิพพาน จะช้าเร็วอยู่ที่สร้างการกุศล บำเพ็ญตนภาวนากรรมฐาน ละกิเลสตัณหาอุปาทาน จิตฟุ้งซ่านใจเศร้าหมองอย่าให้มี เอาศีลธรรมถือประจำในชีวิต บำเพ็ญจิตปล่อยวางเข้าทางหนี ตัวกิเลส โลภโกรธหลงอย่าให้มี ทั้งหมดนี้ท่านชี้ไว้ในพระธรรม ธรรมนี้แลสุดแล้วแต่ท่านจะคิดกระแสจิตของท่านขั้นสูงต่ำ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ บาปบุญกรรม เชิญท่านทำกรรมนั้นๆของท่านเทิน อันบุญกรรมทำไว้ดีทีละน้อย แต่ทำบ่อยคอยหมั่นเพิ่มเติมกุศล เหมือนตุ่มน้ำที่เปิดหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง แม้เราสร้างสั่งสมบ่มบาปบ่อย ทีละน้อยทำไปด้วยใจหลง ย่อมจักเต็มด้วยบาปนั้นเป็นมั่นคง บาปย่อมส่งสู่นรกตกต่ำพลัน เพราะฉะนั้นสาธุชนท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงชายควรพินิจคิดเปลี่ยนผัน บาปกรรมใดคิดสร้างเลิกร้างมัน ทุกวี่วันเร่งนำตน พ้นอบาย